เขาไปคุยเขาบอกว่าอยากจะคุยกับจิมคาเมรอนหน่อยหาแนวทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยในการตัดต่อเล่าเรื่องอะไรฮะในการเรียบเรียงเรื่องลำดับเรื่อง ทีเนี้ย หลังจากนั้นอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งอ่ะเจมส์คาเมรอนก็นัดแดนเนี่ยไปเจอที่ร้านอาหาร เขาพูดกับใหญ่นะเจมส์คาเมรอนอ่ะเขาเวลาเขาน้อยเขานัดไปเจอที่ร้านแดนก็ไปคุยกันสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยมันเขาปรึกษาไงแดนเขาปรึกษาเอ้ยจะทำยังไงดีวะเพราะว่า มันแปลกมันสดอยู่ๆไปเอา Predator มาเป็นตัวใหญ่ไงตัวเดินเรื่องอ่ะ
อืม อืม
เขาก็ถามเจมส์คาเมรอนว่า อยากจะรู้วิธีการคิดในการเล่าเรื่องตอน Terminator ภาค2 Judgment Day อะฮะ ที่ให้อาโนอ่ะเปลี่ยนบท นี่แหละครับนี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าอย่างนี้ฮะ Terminator ภาคแรกอ่ะอาโนอ่ะเป็นตัวร้าย นะครับไล่ล่าคนเลย
ใช่
ล่าคนเลยฮะล่าคนเลยแต่ภาค2อ่ะ ไม่ล่าคนเว้ย มันมีความเก่งกาจแต่มันช่วยมนุษย์ มันมีจิตใจขึ้น แดนอ่ะเขาอยากได้ concept นี้แหละมาใส่ใน Badlands เฮ้ยถูกนะคิดถูกนะเพราะว่ามันเหมือนกันเลยฮะ มันเหมือนกันเพราะว่า ตัวของเยาจาเนี่ยฮะภาคเก่าๆอ่ะคนเราอ่ะติดภาพมันล่าคนไงใช่ไหมมันล่าอะไรอย่างเงี้ยล่าโหดร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ย พอ Badlands เนี่ยมันกลับกันเยาจาเนี่ยต้องมีชีวิตจิตใจ ต้องดูแบบเป็นมนุษย์ขึ้นอะไรเงี้ยเขาต้องทำแบบ Terminator 2 Judgment Day แล้วก็เจมส์คาเมรอนว่าให้คำแนะนำไปเอ้ยต้องอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ย หลังจากนั้น ผ่านมาสักหลายเดือนเลย ตัวของ แดนผู้กำกับอ่ะเขาส่ง draft ตัดต่อ draft แรกนะ CG ยังไม่เสร็จ ตัดต่อ draft แรกอ่ะให้เนี่ยให้เจมส์คาเมรอนไปดู เจมส์คาเมรอนตอนแรกอ่ะนะเขาบอกว่าเจมส์คาเมรอนอ่ะไม่คาดหวัง <laughs> ผมก่อนดูไม่คาดหวังคือว่าเจมส์คาเมรอนบอกว่า มันยากงานแบบเนี้ยมันยากมากเลยอ่ะคนดูอาจจะไม่ยอมรับอะไรเงี้ยแล้วก็มันอาจจะเจ๊ง ทีเนี้ยพอเจมส์คาเมรอนดูอ่ะอุ้ยเจมส์บอกอุ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยแบบอุ้ยดีเกินคาดว่ะ ดีเกินคาดในข่าวนะดีเกินคาดนะเขาเจมส์เขาบอกอุ้ยแม่งแบบดีของดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะเป็น